อันนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์ brushless control นะครับ ตัวหน้าประมาณ 50 มิลนะฮะ ใบนี่เป็นอลูมิเนียมนะฮะ แรงๆ ทนๆ แข็งๆ แต่อันตรายนะครับอย่าเอานิ้วเข้าไปนะฮะ อันนี้เราจะทดสอบความแรงให้ดูนะฮะ เรามาพร้อมกับชุดควบคุมนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูกันนะฮะ หงายพัดลมขึ้นมาหน่อยนี่ฮะเปิดแล้วครับ เป็นปรับ speed ได้นะฮะ ไล่แล้วครับไล่แรงสูงเดี๋ยวเรามาลองดูความแรงกันนะฮะ ก็ถึงสตาร์ทหนึ่งกว่าเดี๋ยวผมปรับสุดเลยนะฮะ สุดก็จะกินอยู่ที่ประมาณ 19-20 แอมป์นะฮะ ก็กินกระแสเอาเรื่องแรงลมนี่จี๊ดจ๊าดบอกเลยเดี๋ยวดูฮะ ประมาณนี้เลยใครจะเอาไป DIY เป็นเครื่องเป่าลมแรงสูงอะไรเป่าไล่น้ำก็ได้เลยนะฮะประมาณนี้นะครับ